โอเคผมวันนี้ก็เป็นลูกค้า FC จากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมติดต่อเข้ามาขอดู Toyota Vios ของเราครับผมและ FC ก็ได้ test drive ไป1รอบก็บอกว่าชอบมากๆครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อเงินสดกับทาง PP Auto Car ของเราเลยครับผมก็ต้องขอบคุณลูกค้า FC ครับผมที่เชื่อใจไว้ใจออกรถกับทางเรา PP Auto Car จัดให้ครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเดินทางมาจากที่ไหนครับผมใกล้ไกลแค่ไหนมา PP Auto Car ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผมคันนี้ก็จบสดกันไปเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหตายแล้ว นี่รถหรือจรวดครับเนี่ย ลงไปประมาณ2 ชั่วโมงอะนิว ปิดจบเรียบร้อย แม่ เชิญครับเชิญครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ จบสด Vios กันไปเพื่อนๆจ๋าเคสนี้เช็ค24 รายการนะเพื่อนๆนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ ตึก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  เรียบร้อยแล้วนะนี่นิว จับมือหน่อย สุดยอดนะครับนักขายมือทองจริงลงขาย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วกันต่อนิดนึงได้ไหม ปิดจบเรียบร้อยนะครับคุณน้องเขานี่ซื้อให้พี่ชายนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้องเนี่ยมาซื้อให้พี่ชายที่ เพชรบูรณ์ใช่ไหมเคสที่เราส่งสไลด์เลยนะ ส่งฟรีถึงเพชรบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ให้พี่สมบัติเรานะครับตอนนี้กำลังตรวจเช็คอยู่24 รายการนะจ๊ะ อูสมบัติเซอร์วิสเจ้าเก่าพุทธบูชา36นะเพื่อนๆนะ มาใช้บริการกันได้นะครับเป็น partner กับเรามาอย่างยาวนานนะครับเขาเรียกเช็ค24 รายการให้นะครับหัวเทียนนะครับไดชาร์จไดสตาร์ทแล้วก็โช้คอัพผ้าเบรกนะครับแล้วก็ระบบน้ำท่อยางแบตเตอรี่ทุกอย่างเลยนะครับคันนี้แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับส่วนกล้องหลังมีให้แล้วแล้วเป็นจอ Android เอาเมื่อกี้พูดอะไรบ้างเลยเนี่ย เหนื่อยเนี่ยแต่ว่าขอบคุณมากๆนะครับเรียบร้อยแล้วลูกค้าเรากำลังกลับนะครับ น่ารักมากๆนะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนี่ซื้อให้พี่ชายที่เพชรบูรณ์ น่ารักจริงๆนะครับ มาดูรถปุ๊บแล้วก็เห็นน้องนิวพาไป test drive มาใช่ไหม หนึ่งรอบใครเป็นคนขับคุณพ่อเหรอคุณลูกฮะคุณพ่อก็น่ารัก แต่คุณแม่นี่ไม่พูดเลย จ่ายตังค์อย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว ผู้บังคับบัญชาการใหญ่
<laughs> ของ ผู้บังคับอะไรนะผู้บังคับบัญชาการใหญ่ โอเคขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราส่งที่เพชรบูรณ์แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะขอบคุณมากครับมา PP Auto Car
ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พี่ซื้อมีดโกนหนวดให้ขอบคุณครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยว ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมพี่
ค่ะ
ที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อ ก็จริงใจดีค่ะ บอกข้อมูลครบถ้วน
จริงใจเนาะ
แล้วก็เฮียใจดีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผมก็ขอให้อันนี้เห็นว่าขับกลับเพชรบูรณ์เลยใช่ไหมพี่
ไม่ เดี๋ยวมาให้เฮียสไลด์ไปส่ง เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน
อ๋อ โอเคครับรู้เรื่อง
ค่ะ
ครับผมก็ขอให้พี่ใช้รถมีความสุขครับผม
ค่ะ
โอนให้เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคผมก็จบสดกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Toyota Vios 1.5e ปี 2008 ออโต้ของเราครับผม ก็ FC ที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงหรือว่ารถใช้งานน้อย ก็เข้ามากันได้เลยครับผมพีพีเจ้าของเรายินดีต้อนรับครับผมสถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมาพีพีเจ้าคาต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม ทางเต็นท์ของเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า 60 คันเลยครับผมเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผมวันนี้ไม่มีอะไรครับผมฝากไว้ด้วยครับผม